ได้ขึ้นมา เชิญไปเป็นหางเรือ โอ้ย โอ้ ไปนั่งอยู่หั้น กายมานั่งตรงนี้ มาเป็นหัวเรือ นี่ โซนไปนั่งตรงนี้ ไปเลย ไปเลย กายนั่งข้างหลัง ไม่ ฉันว่าอาจจะเป็นได้นะ นั่ง ไปแล้วเด้ ไปเลย โอ้ย
โอ้
หนักคนนี้ฉันนอนเด้ ดูก็หนัก โอ้ย แผลแผล มีแต่คนอ้วน
ระวังของเพิ่นหักเด้อลูก
แม่ อันนั้นเรือถึงตะบุดไฟฟ้าแท้ นี่มีแต่คนอ้วนๆ คนจ่อยๆ แล้วก็มีหัวเรือ แต่บ่มีหางเรือ แต่มีหางเรือมันก็ได้เร็วอยู่ หางเรือคือโอม หางเรือบ่ได้มา ไอโอมแล้วออกเรือ มันยังมีสองคนไอโอม
ไอโอมเป็นแข่ ไอโอมเป็นจระเข้ โอ้
ไปเป็นหางเรือ ไปโอมไปเป็นหางเรือ
มา มาขี่นี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอโอมมาขอก่อน ไปเลย
เดี๋ยว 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 ได้ นั่งได้
เอา
พ่อใหญ่ปอมาแล้ว ปอลง ลง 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 ค่อยๆ ลง มันสิตกเด้อลูก นะ ค่อยๆ ลงลูก โอ้ เพิ่นกลับ